ครับ อันแน่ทัวร์นะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงด่านตม.หนองคายนะครับ วันนี้อันแน่ทัวร์ครับ จะเดินทางโดยเอารถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มากรอกเอกสารแล้วนะครับผม นะครับรายการเกี่ยวกับพาหนะก็คือจะกรอกในส่วนของนี้2ใบนะครับ แล้วก็ เอกสารเกี่ยวกับพาสปอร์ตผม1ใบนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่มีคนติดตามมาก็ให้กรอกใบนี้ด้วยนะครับ2ใบเช่นกัน หลักฐานการเตรียมเอกสารรถนะครับไม่ยากนะครับ ก็ให้เตรียม สำเนาเล่มอันนี้นะครับ ตัวจริงนะครับที่ไม่ติดแม้น เห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ไปยื่นกับสำนักงานขนส่งที่ฝ่ายทะเบียนนะครับ จากนั้นแล้วนะครับก็รอสำนักงานขนส่งนะครับ เรียกเพื่อไปตรวจสอบเกี่ยวกับการตรวจสภาพรถที่สำนักงานขนส่ง จากนั้นแล้วก็จะรอรับได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพาสปอร์ตเล่มนะครับ อันนี้จะมี1อย่าง แล้วก็จะมีในส่วนของ การรับรองนะครับ การขนส่งจากราชอาณาจักรนะครับ ว่าเรามีรถนะครับ ทะเบียนนี้เลขตัวถังนี้เลขคัสซีนี้นะครับหมายเลขเครื่องยนต์นี้นะครับแล้วก็จะได้ทะเบียน ในส่วนของประเทศไทยมานะครับ อันนี้ดูให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เดินทางไม่ยากครับ เอกสารพร้อมยื่นหลักฐานง่ายครับ ไม่ยากเลย วันนี้มาเช้าก็มาคนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าลาวแล้วนะครับผม คนที่เดินทางมานะครับ ถ้าอยากได้เป็นป้ายที่เป็นป้ายเหล็กจริงๆ ก็ต้องไปขอขนส่งนะครับ ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ4เดือนในการยื่นเรื่องขอนะครับ ค่าธรรมเนียมในการขอ5บาท แล้วก็ค่ามัดจำป้าย200นะครับอันแน่ทัวร์อีก4เดือนต้องไปติดต่อนะครับ วันนี้ให้ดูก่อนครับคร่าวๆเดี๋ยวจะเข้าลาวนะครับ ก็มีเอกสารไม่ยากครับ1 2 3แล้วก็มีตัวทีครับติดหน้าหลังรถเดี๋ยวแน่ทัวร์ถ่ายดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้กรอกเอกสารใบนี้2ใบนะครับ ในฝั่งไทยเดี๋ยวต้องไปฝั่งลาวต่อนะครับ ซึ่งจะต้องไปทำเรื่องเสียภาษีแล้วก็ค่าบริการภายในลาวนะครับ เดี๋ยวไปยื่นต่อคิวครับเดี๋ยวคนเยอะนะครับ ไปก่อนนะครับครับอันแน่ครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับอันแน่ทัวร์นะครับก็เดินทางผ่านข้ามแดนลาวมาแล้วนะครับ ผมซึ่งเมื่อกี้นะครับ ฝั่งไทยทำเอกสารไม่ยากแป๊บเดียวแต่ฝั่งลาวค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งถ้าเป็นรถคันแรก ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะต้องไปที่ห้องเบอร์15จำไหมครับ บอกเหตุผลว่าทำไมถึงมาครั้งแรกของผมนี่คือว่ารถที่เคยเข้ามาเกิดประสบอุบัติเหตุเลยจำเป็นต้องใช้รถใหม่ เจ้าที่เขาอนุโลมให้เขาจะฟังเหตุผลนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ยากครับก็คือในตรงนี้นะครับ ก็คือเขาเซ็นอนุมัติมาให้ปั๊บเราก็เอาเอกสารนะครับ ไปยื่นตรงที่ด่านตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด่านที่ว่ามีรถเข้าออกเยอะตรงนี้ครับ เรื่องพาสปอร์ตคนพาสปอร์ตรถก็ยื่นที่นี่ได้เลย ผมมาคนเดียวก็เลยไม่ยุ่งยากเท่าไหร่แล้วก็ไม่แพงครับ แต่ผมให้ดูเอกสารนิดนึงนะครับ ผมเก็บไว้ในรถ อันนี้ก็เป็นพาสปอร์ตนะครับ ที่ผมได้ยื่นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีอันนี้ก็เป็นค่า จะมีค่าภาษีนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้ใบสีเขียวเนี้ยว่าเราได้ทำการ เสียภาษีกับลาวแล้วนะครับ ก็จ่ายเรียบร้อยเข้ามาไม่มีปัญหา อันนี้ก็เป็นพาสปอร์ตรถนะครับ ก็มีการสแตมป์ถูกต้อง นะครับ อันนี้ผมเข้าได้แล้ว ตอนนี้ผมรอแค่ ประกันภัยซึ่งเปิดตอน2โมงนะครับ อันนี้ก็2โมงแล้วเดี๋ยวคงต้องไปต่อแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเดินทางเที่ยวในลาวสบายแล้ว ส่วนเอกสารทางฝั่งไทยเดี๋ยวผมจะให้ดูมากนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็เป็นกรมศุลกากรออกให้นะครับ การนำหนังสือขออนุญาตนำยานพาหนะเข้ามาเห็นไหมครับ เป๊ะ แล้วก็รายการเกี่ยวกับพาหนะ ซึ่งมี2ใบผมทำการกรอกเมื่อเช้านี้ ตรงนี้ผมเก็บไว้ใบหนึ่งแล้วก็เจ้าที่อีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จัดกระจาย ยุ่งไปหมด <laughs> อันแน่ทัวร์ตอนนี้ก็เป็นพาสปอร์ตรถกับพาสปอร์ตคนอย่าหายนะครับ หายเอกสารหายไม่ได้เลยหายแล้วยุ่งนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะไปออกที่ช่องเม็ก ผมต้องดูให้ดีนิดนึงในส่วนของพาสปอร์ตคนอันนี้ผมเก็บครบแล้วนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตรถก็มี3อย่าง โอเค ครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นิดนึงครับ ก่อนเข้ามาข้ามสะพานนะครับ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมรถกระบะพอรถกระบะเข้ามาเขาก็30 บาท แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือจะมีค่าพ่นน้ำยานะครับ ก่อนเข้ามาดึงด่านตม.ลาวเห็นไหมครับ แล้วอันแน่ทัวร์ครับก็จะติดตัวทีด้านหลังนี้นะครับ เป็นอันว่าเตรียมเข้ามาครับ เดินทางคนเดียวครับ ลุยๆครับกับอันแน่ทัวร์ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวรอภาษีเปิดโทษทีครับเดี๋ยวรอ ประกันภัยเปิดผมก็ไปทำแล้วก็จะเดินทางนะครับ น่าจะเปิดแล้วแหละ มีคนละ อันแน่ทัวร์ฝากไว้นะครับ การเดินทางข้ามมาลาวทำเอกสาร ข้ามลาวโดยใช้รถมาเป็นพาหนะนะครับ ไม่ยากเพียงแต่ว่าเอกสารเนี่ย ให้ถูกต้องจากกรมการขนส่ง ของเราก่อนทำหมายถึงว่าในประเทศไทยและที่อยู่ใกล้บ้านท่านที่ท่านได้ จดทะเบียนไว้ จากนั้นก็มายื่นที่ด่าน ตม.ไทยก็ไม่ยากตม.ลาวก็ไม่ยากนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ มาเช้าๆนิดนึงคนไม่เยอะครับ ฝากไว้นะครับก็แน่ทัวร์กินเที่ยวนอนอะไรครับ เป็นข้อมูลนะครับไปครับ